คลิปนี้นะครับผมร้าน SaleBike Rama สองของเราขออนุญาตจัดให้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมนะครับกับรถ Bigbike นะครับค่าย HonDa นะครับที่มีจำหน่ายอยู่ภายในร้าน SaleBike Rama สองของเราตอนนี้ ซึ่งแต่ละคันนะครับบอกได้เลยว่าสภาพสวยๆของแต่งจัดเต็มที่สำคัญราคาเร้าใจกันแน่นอน ตัวรถที่เราจะมารีวิวให้ชมวันนี้ มีรุ่นอะไรบ้าง ราคาเร้าใจขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off.
เดี๋ยวเรานะครับผมมาเริ่มไล่ชมจากสายสปอร์ตกันก่อนเลยดีกว่าครับ คันแรกจะเป็นเจ้าคันนี้เลยครับ Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ตัวรถคันนี้จดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ตัวรถนะครับวิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล สภาพตัวรถสวยใสสีเดิมโรงงาน คันนี้ของแต่งมีมาให้ครบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวท่อแต่ง อุดกระจกก้านเบรกก้านคลัตช์และที่สำคัญเจ้าคันนี้นะครับ ยางหน้าหลังนะครับใหม่มากๆ ตัวรถมาพร้อมกับยาง Pirelli Rosso ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เราเปิดจำหน่ายราคาแค่ สองแส นหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกรณีการจัดไฟแนนซ์เจ้าคันนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทครับผมในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ หกสิบ เดือนนะครับตัวนี้ผ่อนเบาๆเพียงเดือนละ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์เจ้าคันนี้ฟรีดาวน์ครับผม ถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Honda ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับคันนี้รถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบสี่ ครับสภาพตัวรถใสๆสีเดิมโรงงานอีกเช่นกันเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์ตัวรถวิ่งอยู่มาที่ สองหมื่น กิโลนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งคันนี้จัดเต็มจัดหนักครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชุดกันสะบัด Racing Boy การเบรกการคลัตช์แต่งปลอกแฮนด์แต่งรวมถึงในส่วนของท่อแต่งและไฟหน้าครับที่คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าสีนอนสีขาวสว่างมองเห็นชัดเจนกันแน่นอนราคาจัดจำหน่ายของเจ้าคันนี้นะครับเปิดไว้เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้เงินดาวน์อยู่ที่ เก้าพัน บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับเจ้าคันนี้ หกสิบ เดือนนะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับเช่นเคยครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้เราฟรีให้อีกเช่นเคยครับผมไล่มาอีกนิดนึงครับผมในส่วนของเจ้าตัว Honda ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับยังคงเป็นปี สองพันสิบสี่ อีกเช่นกันแต่เจ้าคันนี้นะครับตัวรถให้มาสีแดงจี๊ดจ๊าด Honda ตรงรุ่นตัวรถของแต่งจัดเต็มอีกเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชุดชิวหน้า เค ทู และในส่วนของท่อแต่งและที่สำคัญเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์ตัวรถวิ่งมาน้อยมากนะครับเลขไมล์ตัวรถเจ้าคันนี้นะครับวิ่งมาอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับเครื่องยนต์สดๆระบบไฟตัวรถติดครบรอบคันและในส่วนของตัวยางหน้าหลังมาพร้อมกับยางใหม่นะครับผมของคอนตินะครับดอกยางเต็มๆใหม่ๆกิ๊บๆได้ไปพร้อมออกทริปได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเราเปิดจำหน่ายราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับกรณีการจัดไฟแนนซ์ครับเจ้าคันนี้จะดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับในส่วนของตารางการผ่อนครับหกสิบ เดือนนะครับเจ้าคันนี้อยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบสาม บาทค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ฟรีให้อีกเช่นกันนะครับ ไล่มาบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่ติดตามช่องเซลไบอยู่นะครับจะได้เห็นรีวิวตัวเต็มไปแล้วนะครับกับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบหก นะครับที่ตัวรถนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง ซี บี อาร์ ตรงรุ่น ยึดแน่นแข็งแรงแฟริงตรงรุ่นนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาตัวรถสภาพสวยพร้อมใช้เลขไมล์ตัวรถวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นในส่วนของราคาจัดจำหน่ายเจ้าคันนี้นะครับเราเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์ใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าพัน บาทจะเป็นในส่วนของตัวเงินดาวน์ฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ให้และที่สำคัญราคาผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ สามพันแปดร้อยสิบสาม บาทนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของ หกสิบ เดือนเรียกว่าได้ไปจบๆคุ้มๆครับผม เดี๋ยวเรามาไล่ชมในส่วนของตัวสาย Naked Bike หรือเจ้าตัว ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ของเรากันบ้างดีกว่าครับ เริ่มต้นในส่วนของคันแรกเจ้าคันนี้เลยครับผม ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ตัวรถโฉม แอล อี ดี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ตรงปี เลขไมล์ตัวรถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวรถสวยๆ ใสๆ สภาพนางฟ้าไม่ต่างจากป้ายแดง เจ้าของเก่าดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ตัวรถคันนี้มาพร้อมกับในส่วนของตัวชุด crash bar แต่งนะครับกันล้มและครอบถังกันรอย full ลายคาร์บอน รวมถึงในส่วนของตัวยางที่ให้มาหน้าหลังของคอนติใหม่ๆอีกเช่นกัน ได้ไปคันนี้คุ้มๆแน่นอนนะครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายคันนี้ เปิดไว้อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ในส่วนของค่าดำเนินการเช่นเคยเราฟรีให้เหมือนเดิม ตัวนี้นะครับตารางการผ่อนนะครับ หกสิบ เดือนนะครับอยู่ที่ สี่พัน กับอีก หกสิบหก บาทเท่านั้น เรียกว่าผ่อนสบายๆต่อเดือนแต่ได้รถไม่ต่างจากป้ายแดงกันเลยทีเดียว ไล่มาอีกนิดนึงครับผมในส่วนของเจ้าตัว Special โครงแดงนะครับจะเป็นในส่วนของคันนี้เลยครับ Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับตัวรถปี สองพันสิบหก โฉม Special Edition นะครับโครงแดงแท้ตรงปี เลขไมล์ตัวรถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับตัวรถคันนี้ของแต่งมาให้จัดหนักจัดเต็มอีกเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝากระปุกนะครับการเบรกการคลัตช์ชิลหน้าและในส่วนของตัว balance โช้คด้านหน้าตัวนี้ให้มาจัดเต็มในส่วนของตัวท่อนะครับมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ full slip-on ไทเทเชื่อมเล่นลายหล่อๆดุๆเสียงเร้าใจกันแน่นอนคันนี้นะครับเราเปิดจำหน่ายราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกรณีการจัดไฟแนนซ์เจ้าคันนี้ใช้เงินออกรถเยอะนิดนึงนะครับจะเป็นในส่วนของ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ในส่วนของตารางการผ่อนบอกเลยว่าผ่อนถูกมากๆตัวนี้นะครับผ่อน สี่สิบแปด เดือนนะครับเพียงงวดละ สามพันเจ็ดร้อยสิบ บาทเท่านั้นค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์เช่นเคยฟรีให้เหมือนเดิมครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าถูกใจสายซิ่งกันแน่นอนนะครับตัวรถสี Tricolor ยอดฮิตจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบห้า ครับเลขไมล์ตัวรถคันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นของแต่งตัวรถจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชุดกันสะบัดแต่งนะครับท่อ full ไทเทเนียมแท้ทั้งเส้นไฟหน้านะครับพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์รอรอดุดันและที่สำคัญตัวนี้ยางหน้าหลังใหม่ๆกิ๊บๆของ Pirelli อีกเช่นกันได้ไปพร้อมออกทริปปั๊มเบรกบน Brembo เบอร์ สิบเก้า ตรงรุ่นปั๊มล่างนะครับมาพร้อมกับปั๊มเบรก Brembo พร้อมกับขายึด อาร์ เอส วี ตรงรุ่นบอกได้เลยว่าได้ไปคันนี้จุใจกันแน่นอนนะครับราคาเปิดจำหน่ายเปิดไว้เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมในส่วนของตารางการผ่อนนะครับคันนี้ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สามพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด บาท ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์เช่นเคยฟรีให้เหมือนเดิมนะครับไล่มาบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ที่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเข้ามาขายดีมากๆ ลูกค้าถามหาค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากตัวรถเป็น touring ขนาดเล็กนะครับ สามารถใช้งานในเมือง หรือเดินทางต่างจังหวัดได้ไกลอีกเช่นกันสำหรับเจ้าคันนี้จดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบหก ครับโฉมไฟหน้า แอล อี ดี กุญแจชิปตรงปีนะครับ เลขไมล์ตัวรถวิ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กิโลครับ ตัวรถคันนี้ของแต่งจัดหนักไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชุดกระเป๋าหลัง สาม ใบ ชุด crash bar ไฟสปอตไลท์รวมถึงในส่วนของตัวการ์ดไฟหน้า ได้ไปคันนี้ออกทริปได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับราคาเปิดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกรณีการจัดไฟแนนซ์ครับคันนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับงวดละ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทเท่านั้นค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์เช่นเคยฟรีให้เหมือนเดิมครับผม ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปการอัปเดตนะครับรถ Bigbike จากค่าย HonDa ที่มีจำหน่ายอยู่ภายในร้าน SaleBike Rama สองของเราณตอนนี้นะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับชอบใจถูกใจคันไหนนะครับอยากทราบรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมรวมถึงในส่วนของรูปรถเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันก่อนและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามไปด้วยว่าคลิปหน้า ผมจะพามาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ